แล้วจ้า ฝนมาแล้ว ตกอีกบ่น้อบัดนี้ <laughs> มื้อนี้เปิดร้านกาแฟนะคะ พี่น้องเอ๋ย ดูเมฆฝนมา นี่นะคะ บรรยากาศ ลมมาฝั่งนู้นแล้ว เดี๋ยวเตรียมปิดร้านก่อนนะคะ เปิดได้มื้อนี้ เปิดได้มื้อนี้ เสร็จแล้วก็กำลังจะปิดค่ะ ขายได้สี่แก้ว <laughs> แม่น โอ้ย ดูฝนมาค่ะ ตาสอนภูเขา ป๊าด ตกแล้วทีนึง